อันนายขาวันนี้บินมาโดยเฉพาะเลย King Power Celebrate 11 11
ครับผม ครับผม
เป็นไงบ้างสำหรับกิจกรรม
ก็อย่างแรกเลยเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ King Power ชวนมางาน แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนมาหา
อ่าฮะ
แล้วก็วันนี้ได้ร้องเพลงที่อยากร้อง แล้วก็ได้เห็นว่าเขาแจกโค้ดเยอะๆ แล้วก็ทุกคนได้รับกันไปเพียบเลยก็รู้สึกว่าดีใจครับ
สำหรับโปรโมชั่นนี้ถ้าความรู้สึกของนายเป็นไงบ้างกับ King Power 11 11
ผมรู้สึกว่า King Power ใจปล้ำมากเลยอะ
อ่า
แจกของเยอะมากๆ แล้วก็เมื่อกี้ตอนเช้าผมมีเดินแบบเดินที่ King Power ก็ของเยอะมากๆเลยครับ
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นของที่ซื้อแบบซื้อเป็น
อ่าฮะ
luxury brand หรืออะไรต่างๆ
อ่า
นานาหรือว่าของกินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ของกินข้างบนเยอะมากๆเลยครับ
เยี่ยมมากนะ ไปเดินไลฟ์กับ King Power มาแล้ว
ไม่ได้เดินไลฟ์แต่ว่าผมเดินแบบเดินเล่นแล้วแล้วก็ใช
เดินดูเดินเดินเล่น เจอ่แฟนคลับชาวจีนบ้างไหมฮะตอนเดิน
อย่าเพราะว่าผมมาตอนห้างก่อนเปิด
อ๋อ
ผมมา sound check แล้วผมก็แบบเดิน
แจ็ค ก็เดินดูไปทั่วเลย
แอบแอบ
แต่เมื่อกี้คือบนเวทีก็ไปกิจกรรมกับแฟนแฟนคลับแบบ เต็มที่เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสมาเจอแฟนคลับบ่อยขนาดนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าการมาครั้งหนึ่งมาเจอพวกเขาก็อยากจะทำให้เต็มที่ รู้สึกแบบอยากให้เขาแบกความสุขกลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่นายกลับมาทีไรแฟนคลับก็ต้อนรับอบอุ่นดีนะ
ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนมากเลยครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่สนับสนุนด้วยครับ
เมื่อกี้ fulfill ไหมฮะกับการที่แบบการกับเสียงตอบรับเสียงกรี๊ดของเขาเลย
fulfill มากเลยครับ เพราะว่าแฟนคลับเสียงดังกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นเพราะมันเขาเรียกว่าอะไรมันเก็บเสียงด้วยมั้งแต่ว่าดีใจมากๆเลยครับที่ทุกคนสนับสนุน
เออ นี่มาในรอบกี่เดือนนะนายสำหรับการกลับมาบ้าน
นานอยู่เลยครับ ผมว่าน่าจะ อย่างต่ำเลยน่าจะ3-4 เดือน
อืม
ไหม
อือฮะ
ล่าสุดวันเกิด
ยังมีอีกเลย
รอบล่าสุดคือมางานอีกงานหนึ่งครับ
อ่าฮะ แต่งานวันนี้คลิปนี้ครั้งนี้คือมางานนี้งานเดียวโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับก็มางานครั้งนี้ที่เดียวเลย
งั้นที่ฝากกิจกรรมของ King Power ก่อน11 11ก่อน
ได้ครับ ก็ฝากกิจกรรม 11 11 ของ King Power ไว้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเดินเล่นที่ห้างสรรพสินค้าที่รางน้ำที่นี่นะครับ King Power รางน้ำเพราะว่าที่นี่ของเยอะมากจริงๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนสนับสนุน King Power เยอะๆ เผื่อว่าครั้งหน้าเราจะได้มาเจอกันอีก
อ่า
เอ๊ะครับผม
อ่ะนายกลับมาบ้านครั้งนี้มีราวทริปอะไรบ้างไหมฮะ
อะไรนะครับ
มีราวทริปอะไรบ้างที่แบบอยากจะมาทำเป็นพิเศษในการกลับบ้านครั้งนี้
ผมอยากมากินอาหารไทยมากเลยครับ
เอาจริงเหรอ
เพราะว่าผมรู้สึกว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่ unique มาก หมายถึงว่าแบบที่อื่นมันไม่ค่อยมีเหมือนอาหารบ้านเรา
เออ
พวกน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยปลาร้ามันไม่มีเนาะต่างประเทศมันไม่มีจริงๆแบบมันไม่เหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่า
เออ เออ
ประเทศไทยก็เด็ด
เออ จริงๆแล้วอยู่ทางโน้นอาหารไทยไม่ค่อยมีเหรอนี่นายหมายถึงอาหารจีน
เขาก็ทำอร่อยนะครับ แต่ว่าที่นู่นด้วยความที่วัสดุหลาย ๆ อย่างวัตถุดิบเองหรือว่าเครื่องปรุงเองอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่ค่อยที่จะครบถ้วน
อ่าฮะ อ่าฮะ
อย่างนั้นมันก็จะแบบขาดนิดขาดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนไทยเนาะเราก็จะรู้ว่ามันขาดอะไร
อ่าฮะกลับมาในช่วงนี้เป็นช่วง celebrate พอดีเหมือนกันช่วงปลายปีเป็นไงบ้างฮะกับการ
ใช่ครับ ก็กลับมาหาคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่แต่ว่าจริง
อ่าฮะ
ๆ ก็กลับมาแค่มาหา King Power แล้วก็เดี๋ยวไปหา คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เยี่ยมเพื่อนๆ
อ่า
แล้วก็กลับแล้วครับ
เออเป็น road trip สั้นๆเอง3-4 วันเองช่วงนี้ที่กลับมา
ใช่ใช่ครับ
ทำไมกลับมาสั้นนักอะนาย
เพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปที่จิมไปทำงานต่อ
อ่าฮะ เจอคุณพ่อคุณแม่ครั้งนี้เป็นยังไงฮะ
ก็เดี๋ยวเจอคุณแม่แล้วแต่ว่ายังไม่เจอคุณพ่อใช่เพราะเดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จะไปหาคุณพ่อเขาก็ดีใจมากๆเพราะว่า
อ่าฮะ อ่า
ปกติอยู่ที่จีนนะครับก็จะได้แค่เขาเรียกว่าอะไร
อ่า
FaceTime คุยกัน
เฟซทำคุยกัน
มันก็เลยแบบไม่เหมือนแบบได้มากอดได้มาแบบกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงไหมฮะ
คิดถึงมากเลยครับ
จริงเหรอ กลับรีบกลับไปจีนเพราะที่จีนมีงานค้างอยู่เยอะใช่ไหมนานๆช่วงนี้
ก็เดี๋ยวจะมีงานต่อแล้วก็ต้องไปประชุมต่อครับเพราะว่าปีหน้าก็จะมีโปรเจกต์ใดๆเยอะแยะเลยเราก็ยังจะต้องกลับไปทำอัลบั้มต่อด้วยครับ
อืม อืม คือทำทั้งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่จีนตอนนี้มีเยอะขนาดไหนครับโปรเจกต์ทั้งโปรเจกต์ทั้งซีรีส์ทั้งนู่นทั้งนี่
ก็มีเยอะครับก็ทุกวันก็ต้องมาประชุมแล้วก็
เออ
ต้องมาแบบมานั่ง create ว่าแบบอยากจะทำอะไรยังไงอยากจะ
อืม
ให้แฟนคลับได้เข้าร่วมยังไงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เยอะๆ
อ่า อย่างโปรเจกต์ที่แบบว่ามีแฟนคลับทำไทยอาจจะมีโอกาสได้ติดตามบ้างไหม
เฮ้ย เรายังไม่นี่ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันแน่ๆละ
อ่า
เดี๋ยวเรามาบอกกัน
อ่า
แต่แฟนคลับ
อ่า
ไม่อยากให้ความหวัง
ก็เรียกร้องเยอะนะว่า
เออแฟนคลับเรียก
ไง
แบบไงอ่ะ
ร้องเยอะเออ
ไม่อยากให้ความหวัง
เออ แล้วอย่างโปรเจกต์ที่จะได้ติดตามเดี๋ยวนี้มีไหมที่จบไปแล้วที่ซีรีส์หรือว่าอะไรที่จบไปแล้วที่ถ่ายทำจบไปแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อก็ถ้าสมมติว่าติดตามได้แน่ๆคือช่วงนี้กำลังอัดเพลงแล้วครับแล้วก็กำลังจะปล่อยเพลงคงไม่นานเกินรอแล้วก็
อ่า อืม
มีซีรีส์ที่อัดไปเรียกว่าจินชิวันหนิงครับเป็น
อ่า
period เหมือนกัน
อ่าเป็นซีรีส์พี่เดียวเหมือนกันอืม
ใช่แต่ว่าอันนั้นจะยาวหน่อยเป็น period ที่ยาวหน่อย
อ่าฮะ กี่ตอนท่านนะ
เป็นประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ40ตอนครับ ใช่ก็เป็นซีรีส์
อืม
เราได้ใส่ชุดแบบชุดพีเรียดชุดจีน
ใหญ่นิดนึง
ที่เด็ดชุดจีนเลยใช่ไหม
บ่อยมากเลยยังไงบ้าง
เขาบอกว่าเราเหมาะ เราก็แบบขอบคุณครับอย่างงี้
จริงเหรอ อ่า
แล้วเราว่าเราเหมาะไหม
เรามองแล้วเรามองไป
เรามีความสุขแต่ว่าถ้าเหมาะไม่เหมาะต้องให้คนอื่นพูด
อ่า อ่า
เอ๊ะใช่ไหมอืม
แต่เราชอบไหมคะชอบไหมคะได้ใส่
ชอบครับเพราะว่าผมรู้สึกว่านอกจาก ร้องเพลงเต้นหรือว่า on stage แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
การแสดงก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ดังนั้นการที่ไม่ว่าจะอยู่ไทยหรืออยู่จีนเราได้แสดงก็เป็นโอกาสที่ดีเราก็เหมือนได้ตามความฝันตัวเองอีกด้านหนึ่งด้วย
อ่าฮะ อืม อืมทีเรื่องนี้ประเทศไทยจะมีคนไทยจะมีโอกาสได้ดูไหม
คิดว่ามีโอกาสได้ดูครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งเนาะที่เราแบบบอกเห็นบ่อยมากเลยคือขึ้น
อืม
magazine
เออใช่
ถ่ายบ่อยม
อ๋อ
เยอะมาก
ากยังไงซิ
ใช่ ก็เป็นผลงานครับเออก็หวังว่า
เออ
หลายๆ magazine จะชื่นชอบแล้วก็เอ็นดู
เราฮอตอยู่นะที่นู่นอ่ะ
หรอแล้วที่นี่อ่ะ
คือขึ้นแมกซีนเยอะมาก
แล้วที่นี่อ่ะ
ที่นี่ก็ฮอตโอ้ที่นี่ก็ฮอตไง
ที่นี่ก็ฮอตไงแฟนคลับก็เยอะ
เออ
อย่างน้อยเดือนละเล่มสองเล่มไหมครับ
อืม
ผมไม่ได้นับเลยอ่ะแต่ว่าเยอะ
อืม อืม ประสบการณ์การทำงานที่นู่นเป็นไงบ้างฮะนายตั้งแต่เราไปอยู่ไปทำงานมา
ก็ ถ้าเทียบกับผู้ใหญ่หรือว่า
อ่า
พี่รุ่นพี่อะเขาก็
รุ่นพี่อะ
คงถือว่าน้อยอยู่แต่ว่า
อืม
เราก็ได้เก็บประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆเราก็หวังว่าจะได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นเรื่อย
อืมอืม อืมมันมีอุปสรรคปัญหาหรืออุปสรรคบ้างไหมในการที่เราเป็นเด็กไทยคนหนึ่งแล้วต้องไปทำงานที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
ๆผมไม่เรียกว่าเป็นปัญหาดีกว่าพี่ผมเรียกแค่ว่ามันคงเป็น
อืม
อีกด่านหนึ่งที่เราต้องไปเจอเพราะว่าอย่างภาษาไทยมันก็มีคำที่เราไม่
อืม
get แบบคำยากๆอะไรอะครับ
เออใช่ถูกพอๆกับภาษาจีน
ใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกันเวลาเรียนภาษาอะไรอย่างเงี้ยครับแค่ใจมันสู้อะไรมันก็ไม่เป็นปัญหาครับพี่
เออ อืม เออ รูปแบบการทำงานเหมือนกันไหมระหว่างที่นู่นกับที่นี่ตั้งแต่นายได้สัมผัสมา
ผมว่าเหมือนนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าประเทศจีน ทุกคนมีความ
อืม
professional เป็นของตัวเอง
อ่าฮะ
อาจจะแค่สไตล์ไม่เหมือนกัน หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของ
เออ
fitting หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร
เออ
makeup อะไรเงี้ยอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใครช้ากว่าเร็วกว่า หรือว่าใคร
อืม
more professional กว่าอะไรเงี้ยครับไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะ
อืม นายไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรคเลยในการทำงานสำหรับนาย
ตอนไปแรก ๆ อาจจะรู้สึกว่ายากนิดนึง เพราะว่าการสื่อสารเรา
อืม
express ออกไปได้ไม่หมดอะ
อ่าฮะ
ผมก็เลยรู้สึกว่าอ๋อตอนนั้นอาจจะรู้สึกว่า ยากนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ท้อ
ตอนนี้ professional แล้ว
<laughs> ได้เรียนรู้มากขึ้นนิดนึง แต่ว่าก็ยังไม่ professional ขนาดนั้นครับ
เราด้วยความที่เราอยู่มานานแล้วก็คือเริ่มมีงานเยอะที่นู่นเนาะเออณตอนนี้เรารู้สึกว่าให้เราโตมากขึ้นแค่ไหนจากที่ไปวันแรกเลย
ครับ คงไม่สามารถพูดว่าได้ว่าโตขึ้นแค่ไหน แต่ผมรู้สึกว่าผมโตขึ้นจริง ๆ ครับ
อืมอืม
เพราะว่าผมรู้สึกว่าความคิดหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราต้องรับผิดชอบทีมเราเองด้วยเนาะเราก็อยากทำผลงานทุกชิ้นให้มันดี เพราะว่า เบื้องหลังอ่ะไม่มีใครรู้หรอกแต่ว่าเบื้องหน้าที่มันจะออกไปให้แฟนคลับเห็นหรือว่าสื่อทุกคนเห็นอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมแคร์มากๆแล้วผมก็จะอยาก แบบบางคนเขาอาจจะพูดว่าโอ้ทำไมงานออกมาช้าจังเลยทำไมเพลงออกมาช้าจังเลยอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันมี value ของมัน ผมไม่อยากทำแบบลวกๆแล้วออกมาแล้วทุกคนก็แบบอ๋อฟังแล้วก็จบหรือว่าอ๋อดูแล้วก็จบอะไรเงี้ยแต่ผมอยากเป็น
อืม อืม
feel แบบฟังแล้วต้อง happy จริง ๆ แบบได้เห็นตัวตนของผมจริง ๆ หรือว่าการแสดงผมก็ไม่อยากจะแสดงลวกๆอะไรเงี้ยอยากจะแบบให้เวลากับมันจริง
อืมอืม
ๆ
อืมแสดงว่านายก็พัฒนาตัวเองมาตลอดเวลาในการทำงาน
เป็นคนก็ต้องพัฒนาตัวเองทุกวันครับ
เออ
เนอะเป็นเรื่องปกติครับ
เออ
ไม่ do not stop to study
เออ
to learn
ซิ
อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ครับ
อ่าฮะตอนนี้มีกี่ซิงเกิลที่เราจะทำเร็วๆนี้อย่างเงี้ยเพลงงานเพลงที่จะออกมา
จับ เกือบหลุดว้าเกือบหลุดเกือบหลุด
เนี่ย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 
เอาแล้ว
พูดแค่ว่าเป็นแบ่งออกครับ
เออ
แต่ว่าแต่ละรอบเป็นกี่เพลงกี่เพลงยังไม่บอกดีกว่า
อ่า อ่า อ่าสุดท้ายมันจะปล่อยเป็นซิงเกิลเรื่อยๆเป็น
แล้วแต่สุดท้ายมันจะเป็นอัลบั้ม
EP อัลบั้มหรือเป็นอัลบั้มมันเต็มเลย
ก็จะเป็นอัลบั้มครับ
เป็นอัลบั้มเต็มเลยอ่า
อย่าเป็นแบบวู้เป็นอัลบั้มครับ
จะมีใส่เพลงไทยไปบ้างไหมหรือว่าจีนหมดเลย อืม นะ
พยายามอยู่
อ่า
พยายามอยู่พยายาม
แสดงว่าต้องคุยกับทีมงาน
แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะเป็นคนตัดสินใจนี่แหละครับ
อ่าฮะ
เพราะว่าผมอยากที่จะทำมากๆเพลงไทย
อืม
แล้วเมื่อแบบเมื่อผลงานออกไปแล้วเนอะจะมีโอกาสมาแบบโปรโมทที่
ครับ
เออที่มัน
ไทยด้วยหรือเปล่า
ผมว่าต้องมีแล้วแหละเพราะว่าปีนี้ด้วยความที่เราเพิ่งออกมาจากทีมเนาะ
เออ เออ
INTO1 ครับ
อ่า
ผมก็เลยรู้สึกว่าเวลาหลาย ๆ อย่างมันอาจจะค่อนข้างกระชั้นชิดนิดนึง
ชีสนะ
ภาษาไทยไปหมดแล้วกระชั้นชิดนิดนึงครับ
เอาแล้ว
แต่ว่าปีหน้าอย่างที่บอกไปว่าเรามีประชุมหลายอย่างมากผมกับผู้จัดการที่จีนก็พยายามที่จะ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไร plan ให้มันดีเราก็ไม่อยากให้ทุกอย่างมัน stuck เหมือนปีนี้อะครับ ก็แบบอยากที่จะให้ปีหน้าหลาย ๆ อย่าง plan มันลงตัว แล้วก็ให้ทุก ๆ ประเทศแฟนคลับทุก ๆ ประเทศหลาย ๆ ที่ได้ มีโอกาส enjoy งานของนายมากขึ้น
โอกาสที่จะกลับมาทำงานที่บ้านเราปีหน้าจะมีมากขึ้นไหมนาย
ผมว่าอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับแฟนๆ support แล้วล่ะครับ
อ่า
เนาะ
อย่างถ้าเกิดว่ามีซีรีส์มีละครทางนี้ติดต่อไปพร้อมรับไหมฮะ
ถ้าสมมุติว่าทุกคนรู้สึกว่ามันเหมาะสมยังไงผมก็รับอยู่แล้วครับแต่ว่า
อืม อืม
มันมีเหตุผลหลายๆอย่างที่เหมาะสมไม่เหมาะสมอาจจะเป็นข้างบนหรือคนอื่นๆจะต้องตัดสินใจว่าเหมาะสมหรือเปล่า
เอ อ
แต่ถ้าเป็นแฟนที่เสียงกรี๊ดเมื่อกี้นี่คือแบบโอ้โห
อืม เออ
ไม่เบานะคะ
ครับขอบคุณทุกคน
เออ
ต้องมาแล้วนะ
มากครับ
เออ
ผมหวังว่าผมก็จะได้กลับมาครับมากินอาหารมาเจอทุกๆคนครับ
เออ
แสดงว่าวันนี้ยังไม่ได้ทานอาหารไทยเลย
เมื่อวานกินไปแล้วครับ เยอะ
แต่ยังไม่
เลยอ่ะ
กินอะไรมื้อแรกมื้อแรกที่มาบ้าน
ติดใจ
กินมื้อเดียวเลยครับเยอะมาก
เรากินอะไร กินอะไรกินอะไรที่เป้าหมายแรกเลยที่มา
ก็กินแบบ ก็กินอาหารแบบอาหารแบบ ตามสั่งอะครับผมชอบกินอาหารตามสั่ง
อ่ะข้าวผัดกะเพราอย่างนั้นเหรอ
ผมชอบกินแบบติดติดดินมากๆเลยครับ
เหรอ
ใช่แบบ ผัดใดๆ
เออ
กะเพรา
เอออะไรเงี้ยเออ
อะไรอย่างเงี้ยส้มตำใดๆแล้วก็แบบมีแบบทอดมันกุ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ต้มยำ
จะหอบหิ้วกลับไปทำที่นู่นบ้างไหมจะได้แบบ
เออ
ยากนะ
คลายความอยากลงบ้างอะไรอย่างนี้
ยากนะ
อืม
แต่ก็ช่วงนี้ก็พยายามจะทำอยู่ครับเพราะว่า
อืม
เหมือนพยายามให้ mission ตัวเองใหม่ว่าแบบพยายามจะทุกอาทิตย์ทำเมนู
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติมีเวลาก็จะพยายามเรียนเมนูใหม่ๆขึ้นมา
อืม
อยากทำอะไรอ่ะอยากไปหัดทำอะไรดีที่นู่นง่าย
จริง
ก็อยากทำไปเรื่อยๆครับเป็น skill ติดตัว
ๆอ่า
อืม
อืมเพื่อ
แกงกะทิอะไรพวกนี้เลยไหม
โอ้ง่ายเหรอ
ง่าย
ง่ายเหรอต้องคั้นอะไรเต็มไปหมดเลยนะ
เดี๋ยวนี้มันมีสำเร็จรูปไงนายมันแบบสำเร็จรูปเออ
อ๋อ เดี๋ยวผมไปซื้อก่อนนะครับพี่เฮีย
เออ
อยู่ที่ King Power น่าจะมีครับ
เออใช่
ครับผม
ที่จริงบอลเราเป็นคนทำอาหารเองด้วยเหรออยู่ที่นู่นนะนาย
แต่ส่วนใหญ่จะทำเป็นอาหาร clean ครับแต่ว่า
อื มรักสุขภาพเนาะ
ก็อยากจะทำอาหารที่เป็นอาหารจริงๆที่ทุกคนกินกันนะครับเพราะว่าเวลากลับมาบ้านก็อยากจะแบบช่วยทำอาหารให้คุณแม่อะไรอย่างนี้แต่ว่าโอกาสไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็เลยไปเรียนทำที่นู่นดีกว่า
อ่า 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 ปกติเราเป็นเวลาทานอาหารเรามีช่วงปล่อยฟรีมั้งไม่รู้ว่าโยกเคร่งครัดกับดูไหมอาหารว่าจะต้องกินแบบ
คือ เมื่อวานก็ปล่อยฟรีเลยครับฟรีเบรกแตกเลยครับเมื่อวานเบรกแตกไม่เหลือแล้วก็
เออ ไม่แต่ เออ
ๆให้รางวัลให้รางวัล
ของทอดของมันกินหมดแล้ว
ให้เรามาตัวเอง
ใช่
เออ
แล้วอย่างเดี๋ยวคริสต์มาสปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะจะมีงานหรือว่าจะแบบพักผ่อนหรือจะไปเที่ยวหรือมี plan อะไรเอ่ย
ช่วงเดือนธันวามีงานมีโอกาสกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ
อืม
แล้วก็ทุกคนก็น่าจะพอเดาได้ว่าเป็นงานอะไร
อื
ใช่แล้วก็แต่ว่าช่วงคริสต์มาสยังไม่มั่นใจว่าจะได้กลับมาหรือเปล่าแต่ก็อยากกลับมา
ม
celebrate กับครอบครัวกับเพื่อนๆ
อ่ะ
อ่ะให้นายฝากผลงานหน่อยเลยถ้าอย่างนั้นนะ
ฝาก แฟนๆด้วยค่ะ
โอเคครับก็อย่างแรกเลยครับขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาตลอดแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาหาแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่มารับฟังการแชร์ครั้งนี้ครับแล้วก็ ฝากติดตาม ซีรีส์ทุกเรื่องเลยครับไม่ว่าจะเคยดูแล้วหรือไม่เคยดูก็สามารถไปดูได้อีกแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ที่ยังไม่ได้ on เรียกว่าจีชิวอันหนิงกับพ่อเจียน ซีรีส์ ปีที่2ครับก็จะมี2เรื่องเป็น modern อันนึงเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคน modern
อ่า
ก็เป็นแบบเราอย่างเงี้ยครับแสดง
ปัจจุบัน
อ่า
ปัจจุบันรอบ
ไม่ได้พีเรียด
เรื่องหนึ่งไม่ได้ period รอบหนึ่งแล้วก็มี
เออ
period อีกเรื่องหนึ่งครับก็ฝากติดตามแล้วก็
อืม
คิดว่าจะได้ออกเพลงเร็วๆนี้ก็ฝากทุกคนตั้งตารอด้วย
อืม
ครับแล้วก็ฝากสนับสนุนตามไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคขอบคุณคร
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ับ